ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเด่น293ครับ เด่น2ตัวมา1ตัวเด่น3กับ9วิ่ง9ตัวเดียวครับ วิ่ง9ตัวเดียวปรากฏว่าเลขออกข้างบน94ข้างล่างออก89ครับ ข้างล่างออก89 <coughs> เขาคู่นี้ครับ ครับ89ข้างล่างครับ ส่วนเลขวิ่งก็ เขาข้างบน94ครับ ข้างล่างกับ89ครับ ครับ เขา89สำหรับคนนี้ครับมาตามกันต่อเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเขาหรือมันสิหลุดครับ สำหรับเลขวิ่งวันนี้ครับ เลขบ่ชนครับเลขบ่ชนกันการเลยบ่มีเลขวิ่งก็สิมาจับคู่กันเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สิมีเด่นวิ่ง การเด่นวิ่งก็สิวิ่ง8ครับเพราะว่า8นี่ มันเด่นกว่าหมู่จักหน่อยครับปกติมันเด่นสำคัญนั่นแหละแต่ว่าเด่นกว่าหมู่จักหน่อย ครับมาเบิ่งกันเลยครับ <coughs> ลาวพัฒนาวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ เด่น3ตัวมา1ตัวครับเด่น7 8 9เด่น7 8 9ครับ เด่น2ตัวครับ2ตัวมา1ตัวเด่น7กับ8ครับ เด่น7กับ8วิ่ง8เนาะครับเนาะ วิ่ง8ใช่ไหมพอครับ เลข8กระเด่นกว่าเลข7กับเลข9จักหน่อยครับเลข กำลังเลขพอกันครับก็เลยเลขเด่น เป็นเลขวิ่งจับเป็นเลขวิ่งบ่ได้ครับ <coughs> ส่วนเลขจับคู่ก็จะมี70 70 73 74 80โอ้ยเขียนหยามค่าขากล่องครับ80 83 84 09 39 49ครับ เก้าคู่ เลขมันต้องมีตัววิ่งมันก็ได้ต้องจับทั้ง3คู่ มันก็ได้จับเป็นเก้าคู่ครับ <coughs> มันมีตัววิ่ง วิ่งก็ว่ามั่นใจครับเลข8ชุดเด่นครับชุดเด่นก็สิมีอยู่70 74 80 84 39ครับ เด่น70 74 80 84 39เด่นหาคู่ครับ ฟันธง ฟันธง3คู่ครับ70 74 70 70 74 7กับ8 84ครับ จับชุดเด่นผิดครับพี่น้องเอ้ย ปกติมันต้องเป็น84 74 39จับผิดหาว่าเป็นหยัง ส่วนเลข3ตัวนะครับเนาะ3ตัว4 8 0 4 3 9ครับ ครับ74 84เน้นไปทางข้างล่างเนาะครับเนาะ70 74 84เน้นไปทางเลขล่างครับ แคปหน้าจอด้วยครับอันแคปหน้าจอ แคปหน้าจอครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ เด่น3ตัวมา1ตัวเด่น7 8 9ครับ เด่น2ตัวมา1ตัวเด่น7กับ8วิ่ง8ตัวเดียวครับวิ่ง8ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี70 73 74 80 83 84 09 39 49ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงก็มี70 74 84 480 439ครับ ครับสำหรับเลข หวยลาวพัฒนาในมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ชอบกระจัดขัดกระพานเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีมีเงินใช้ได้หลายสวัสดีครับ